ที่ list กองทุน เอส เอฟ อาร์ เอฟ แนะนำนะพูดมาเนิ่นนานแล้วยาวเฟื้อย
ก็หน้านี้จบแล้ว
เลยเวลา อันนี้คือหน้าสรุปโพยคำตอบของเรานะครับผมก็เป็นกลุ่ม asset class ต่างๆนะครับผมความน่าสนใจนะครับผมแล้วก็ชื่อโพยกองทุนนะครับสีเขียวๆเนี่ยเป็นอะไรที่เรามองว่าช่วงปีนี้ถ้าจะลงทุนนะ
ยังลงทุนต่อได้
น่าสนใจนะที่จะเข้าส่วนสีแดงๆเนี่ย ลงทุนด้วยความหวาดเสียว ลงทุนด้วยแบบจิตใจต้องพร้อมรับความเสี่ยงเยอะหน่อย
ก็ ระมัดระวังนิดนึงรับความเสี่ยงได้เยอะๆรับความเสี่ยงได้เยอะ
นะครับเราก็เราก็มองว่ามันอาจจะไม่ค่อยเหมาะสำหรับปีนี้เท่าไหร่ คือระยะยาวอ่ะกลุ่มพวกนี้น่าสนใจหมดแต่ช่วงปีนี้สีแดงๆเนี่ยคืออาจจะต้องระมัดระวัง น่าจะโดนกดดันพอสมควรวัน ยู จี จี ที่เน้นเทคก็อย่างที่เราเห็นโดนกดดันตั้งแต่ต้นปีไปเยอะกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์เป็นตัวหนึ่งที่ธีมยาวๆเนี่ยกลุ่มนี้มันเป็นวัตถุดิบที่สำคัญของโลกแหละอาจจะมาเมตาวงเมตาเวิร์สจะใช้เทคโนโลยีจะอะไรมันก็ต้องใช้แต่ปีนี้ที่มันมีความนะชะงักงานในระบบห่วงโซ่อุปทานมีเงินเฟ้อพลังงานสูงทุกอย่างไหมเนี่ยกลุ่มนี้ก็โดนผลกระทบไม่แพ้กันเลยนะไม่แพ้กันฉะนั้นเนี่ยถ้าหาอะไรน่าสนใจเข้าที่เรามองว่ากลุ่มที่มี
ยังไงก็ต้องใช้ ในไลน์ใช่ในไลน์
valuation ถูกอย่างพวกจีนเวียดนามน่าสนใจถ้าจะเอาหุ้นทั่วโลกก็หากลุ่มที่มันเป็นหุ้นพื้นฐานหน่อย G Band เนี่ย G Band เนี่ยมีทั้ง อาร์ เอ็ม เอฟ แล้วก็ เอส เอฟ เอฟ นะครับผมก็เป็นทางออกได้
แล้วก็ถ้าเกิดสีน้ำเงินนี่หมายถึง
กลางๆรู้สึกไม่ได้แย่ที่จะเข้าขนาดนั้นแต่ก็ยังไม่ได้ดีจน
ก็ถ้าเกิดว่าออมอยู่ก็ออมไป
น่าสนใจขนาดนั้น ก็ออมต่อได้นะครับพวกกอง healthcare กองพลังงานสะอาดพลังงานสะอาดเดี๋ยวนี้มีทั้ง อาร์ เอ็ม เอฟ เอส เอฟ ให้เลือกใช้แล้วนะครับผมธีมพลังงานสะอาดใคร buy idea ธีมนี้ก็ถ้า อาร์ เอ็ม เอฟ ก็ Asset Plus Power นะครับผม เอส เอฟ ก็ M Renew นะครับผมแล้วก็สีน้ำเงินล่างสุดกองตราสารหนี้อย่างที่เล่าไปครับว่าไว้เป็นเครื่องมือในการบริหารความเสี่ยงพอร์ตของทุกๆคนนะครับไม่ใช่ทุกคนที่จะลงกองทุนแก๊งหุ้นล้วนได้ก็เอาตัวเนี้ยมาดูพอร์ตให้เหมาะกับความเสี่ยงของเรา นะครับผม อันนี้ก็เป็นคร่าวๆทั้งหมดของโพยกองทุนแนะนำนะครับลืมไป
มีหน้าใหม่ด้วย
อันนี้เร็วๆแล้วกันพี่เตยมารอแล้ว นะครับผม เอส เอฟ อาร์ เอฟ หน้าใหม่ปี สองพันยี่สิบสองเผื่อใครอยากดูครับว่าแก๊งปีนี้หน้าใหม่มีอะไรบ้างก็ออกกันมาเยอะนะครับผมแก๊งนี้ก็ตาลายนิดนึงแล้วส่วนใหญ่เป็น เอส เอส เอฟ นะครับผม อาร์ เอฟ มีกระติ้วเดียวนะครับที่ออกใหม่ก็ต้องบอกว่ามันจะมีกลุ่มหลายๆ asset class นะครับไม่ว่าจะเป็น
เขาแตกส่วนใหญ่ก็ต้องอธิบายก่อนว่าเขาจะแตกคลาสออกมาจากกองปกติอยู่แล้ว
อ่า แต่ก็ปกติอยู่แล้ว
แล้วก็หรือว่าแตกคลาสมาเป็น อาร์ เอฟ ด้วยแล้วก็แตกคลาสเป็น
ครับ
เอส เอฟ เอฟ ด้วยส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น
ครับผม ฉะนั้นเนี่ยกองมาใหม่เนี่ยเรายังเห็นโปรแมนไม่เยอะแต่ถ้าใครสนใจเราแนะนำตาม asset class ที่เราพูดไปแล้วพวกกองจีนเนี่ยอองจีนออกมามีของ เอส ซี บี เนอะ เอส ซี บี เอ่อ เอส ซี บี A Share เออก็น่าสนใจนะเน้นกลุ่ม A Share เอส ซี บี Equity นะครับผมแต่ว่ามีกอง ยู เอส ออกมาเยอะของของ แอล พี เอส เนี่ยอาจจะระมัดระวังหน่อยนึงนะหรือพวกที่ออกเป็นกลุ่ม sector เนี่ย Digitech Digiblock Innotech เนี่ยเราอาจจะไม่ทำอย่าพึ่งดีกว่าอย่าพึ่งรอของใหม่พวกนี้เลยมีบาดเสียวแน่นอนนะครับผมหรือของทาง อาร์ เอฟ เนี่ยก็ มีแก๊งมีเวียดนามของ เอส ซี บี อาร์ เอ็ม เวียดนะครับเผื่อใครอยากลองของของ เอส ซี บี ก็ไปลองจัดได้ครับแต่จริงๆแล้วก็มีกองเวียดนามแนะนำอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็สุดท้ายแล้วบอกไปไวครับ อาร์ เอฟ เอส เอฟ มันลดหย่อนภาษีได้แต่มันก็มีเงื่อนไขนะระวังอย่าลงทุนพลาดนะครับโดยเฉพาะเรื่องของ เอส เอฟ อาร์ เอฟ เนี่ยลงทุนรวมกันถ้าลงทุนทั้งคู่อย่ารวมกันถ้าเกินอย่าอย่าเกิน ห้าแสน นะครับ เอส เอฟ ลงได้ไม่เกิน สองแสน นะครับ อาร์ เอฟ ลงได้รวมกับ เอส เอฟ ไม่เกิน ห้าแสน คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผมอาจจะรบกวนเวลามาเยอะแล้ว
จบจริงแล้วจบจริงแล้ว
จบจริงแล้วครับ
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมีคำถามต่อเลยเอาเอาเอา คิว แอนด์ เอ เลยนะครับก็เดี๋ยวขอไอ้คำถามของ SSF RMF ก่อนเลยมีพี่ๆถามมาว่าอ่าถ้ากองจีนเนี่ยระยะยาวอ่ะมันได้ใช่ไหมซึ่งเราก็ยังมองเนาะว่าถ้าสมมติว่า เอส เอส เอฟ หรือว่า อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยมันเป็นมาราธอนเกมครับเราก็ยังมองว่า จีน ไม่ช้าก็เร็วครับจะก้าวขึ้นมาแซงเศรษฐกิจเป็นอันดับหนึ่งแทนสหรัฐ เราก็ยังมองว่าคนที่ถือในระยะยาว ห้า ปี สิบ ปีขึ้นไป ก็มีโอกาสค่อนข้างจะสดใสครับหรือว่าเอาจริงๆอ่ะ อีก สองถึงสาม ปีอ่ะผมมองว่าจีนตอนเนี้ยมันมันมันพ้นในส่วนของเฟสของ contraction หรือว่าในเฟสของที่มัน เขาเขาเข้า recession ไปกึ่งๆไปแล้วนะครับเพราะว่าจีนเนี่ยเข้าสู่ entry bear market ไปตั้ง สิบห้า เดือนไปละเรายังมองว่า จีน ต่อจากนี้ไปนะครับอีกประมาณ หนึ่งปีถัดไปต่อจากนี้จีนค่อนข้างจะสดใสมากกว่าทาง developing country เยอะมากพอสมควร ก็ยังแนะนำครับว่าจีนยังไงก็ยังต้องเป็นจีนครับก็คือคือยัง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 สามารถลงทุนได้ครับจีนก็คือจีนครับแต่ก็ uncertainty ของจีนคือ regulatory risk ครับแล้วก็ตัวรัฐบาลเองครับว่าเขาจะมีข้อกำหนดอื่นๆที่มา บังคับเกี่ยวกับกลุ่มอุตสาหกรรมอื่นๆอีกหรือเปล่าอันนี้อันนี้ก็เป็นอะไรที่ยังเป็น uncertainty risk ที่เราค่อนข้างจะกังวลอยู่แต่ถามว่าเศรษฐกิจจีนโตไหมผมว่าโตครับโตโตกว่าทางสหรัฐกับทางฝั่งยุโรปแน่นอนครับ